เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคที่หนึ่งได้รับแจ้งจากแหล่งข่าว กรณีตรวจพบเรือประมงต่างชาติ ได้ทำการลุกล้ำเข้ามาทำการประมงในเขตน่านน้ำไทย ซึ่งมีความเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ ตั้งแต่บริเวณตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ โดยได้มีการตรวจพบเป็นกลุ่มเรือประมงเวียดนามจำนวนประมาณ สิบ ลำ ประกอบด้วย เรือประมงลากคู่ เรืออวนล้อม เรือไดปั่น เรือไดปั่นไฟนะครับ ได้เข้ามาทำการประมงอยู่ใน น่านน้ำไทย พฤติกรรมของกลุ่มเรือประมงดังกล่าวเนี่ยได้มีพฤติกรรมในการเข้ามาลุกล้ำทำการประมงมาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้เวลาในช่วงกลางคืนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะวิ่งลงไปทางใต้เพื่อออกจากน่านน้ำไทย แล้วก็ไปพักคอยอยู่ใน ช่วงเวลากลางวัน แล้วก็จะมีพฤติกรรมกลับเข้ามาทำการประมงในช่วงเวลากลางคืนอย่างนี้มาอย่างต่อเนื่อง โดยรายละเอียดการปฏิบัติที่สำคัญที่อยากจะเรียนให้ทราบนะครับ ก็คือว่า ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ในช่วงกลางคืนเวลาประมาณ สองทุ่ม เรือหลวงเทพาและเรือตอสองหกสี่ ได้ออกเรือ เพื่อเข้าพื้นที่นะครับ จากฐานส่งบำรุงฐานเรือตราดทัพเรือภาคที่หนึ่ง หลังจากนั้น ใน เวลา ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ก็คือตีสองของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เรือหลวงเทพาและเรือตอสองหกสี่ ได้เข้าพื้นที่ปฏิบัติการ เวลาตีสามนะครับ ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ บตรวจการชี้เป้าแบบที่หนึ่ง ได้ขึ้นบินจากกองการบินทหารเรือที่อุตภเปานะครับ แล้วก็เข้าพื้นที่ปฏิบัติการในเวลา ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ซึ่งผลจากการปฏิบัติของ อากาศยาน ได้มีการตรวจพบนะครับ เรือประมงต้องสงสัยจำนวน ห้า ลำอยู่ในพื้นที่ ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจเฉพาะของประเทศไทยนะครับ จึงได้แจ้งพิกัดให้เรือหลวงเทพาเข้าทำการตรวจสอบ ในเวลาประมาณ ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เรือหลวงเทพาและเรือตอสองหกสี่ ได้เข้าพื้นที่ปฏิบัติการนะครับ แล้วก็ได้มีการติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนเป้ากับอากาศยานนะครับ เกี่ยวกับเป้าเรือประมงต้องสงสัยดังกล่าว จึงพบว่ามีเรือประมงเวียดนามจำนวน สี่ ลำ ก็ได้ดำเนินการเข้าจับกุมนะครับ แต่ว่า เรือประมงดังกล่าวเนี่ยมีพฤติกรรมในการขัดขืนนะครับ ไม่ยอมให้จับกุม มีพฤติกรรมในเรื่องของการ วิ่งชนนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วในการวิ่งหนีในในการนำเรือหนี ซึ่งผลจากการปฏิบัติเนี่ยสามารถจับกุมเรือประมงประเภทอวนลากนะครับของเวียดนามเนี่ยได้จำนวนหนึ่งลำพร้อมลูกเรือชาวเวียดนามจำนวนสี่คน ส่วนที่เหลืออีกสามลำนั้นได้เร่งเครื่องและหันหัวเรือทิศทางที่ออกนอกเขต เศรษฐกิจเฉพาะของประเทศไทยนะครับซึ่ง สำหรับการปฏิบัติต่อไปนั้น ทางศรชลภาคที่หนึ่งกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดและทัพเรือภาคที่หนึ่งจะร่วมกันตรวจสอบ สืบสวนเบื้องต้น ถึง พฤติกรรมรวมถึงอาจจะมีผู้สนับสนุนหรือในส่วนของเรือสนับสนุนต่างๆที่อาจจะยังอยู่ในพื้นที่นะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะส่ง ลูกเรือแล้วก็วัตถุพยานต่างๆให้กับทางในส่วนของฝ่ายกฎหมายนะครับและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจคลองใหญ่เพื่อดำเนินการต่อไป